ถ้าเราไม่เข้าใจ และไม่เข้าถึงนะคะไม่ช่วยคุณครูพัฒนาตัวเองให้ระเบิดในให้ปลุกโปรยขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอแบบนี้นะคะฟื้นฟู
อืม อืม
ถ้าไม่มีการดูแลครู3ปีแรกให้ดีนะปีที่4ปีที่5เนี่ยนะคะ burn out แล้วก็จะไม่อยากเป็นครูเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นข้างในบทความเนี่ยนี้
อืม ค่ะ
ครูชอบว่าเขาชี้นำให้เราคิดเนี่ย10เรื่องสำคัญ
อืมค่ะ
10เรื่องสำคัญในบทความนี้คืออะไรนะคะ
อืม
เรื่องที่1เลยก็คือว่า โซนของการกู้คืน เรื่องที่2ก็คือว่าต้องให้ความสำคัญกับสุขภาวะทางกายเช่นอันที่ 1อาหาร
อืม
นะคะเรื่องที่3ก็คือสุขภาวะทางจิตด้านจิตวิทยาล่ะ นะคะเรื่องที่4ก็คือในเรื่องของอารมณ์ เรื่องที่5นะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การให้คุณครูได้กลับมาทบทวนในเชิงอุดมการณ์นะคะของคุณครูทีเดียวเลยนะคะเรื่องที่6เนี่ยก็คือเรื่องของอาชีพนะคะตรงนี้หมายความว่าที่เงียบสงบที่ว่าตรงนี้ช่วงเวลาที่สำคัญพวกนี้คุณครูจะได้มีเวลาที่จะได้มา
ค่ะ อืม ค่ะ
get set นะคะต่อมาก็คือเรื่องที่8ก็คือเป็นเรื่องของการ อันนี้อาจจะต้องเป็นงานร่วมกันของทุกคนนะของท่านผู้บริหารอะไรด้วยจะฟื้นฟูครูเนี่ยจำเป็นต้องมีการทบทวนเรื่องการจัด ตารางสอนหรือการจัดตารางเวลาของโรงเรียน
อืม
นะคะแล้วในเรื่องที่9ก็คือการสร้างพื้นที่นะคะพื้นที่ก็คือทั้งช่วงเวลาและโอกาสนะคะแล้วก็อันสุดท้าย นะคะ ก็คือในเรื่องของการที่คุณครูเองต้องหันกลับมาเห็นนะคะ Social Emotional Learning ของตัวเองอะ
อืม
สัมพันธภาพของเรา นะคะสัมพันธภาพของเรากับตัวเราเองสัมพันธภาพกับนักเรียนของเราสัมพันธภาพกับผู้ปกครองกับเพื่อนครู
อืม
นะคะกับทุกคน